เชื่อเลยว่าพระเจ้าทำได้ทุกอย่าง นะฮะแล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่บนความเชื่อ ฉะนั้น ผมเลยมอบทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ นะ จึง เรียนรู้ว่า จะไม่อยากทำอะไรด้วย ความปรารถนาของตัวเอง ไม่อยากจะเดินนำหน้าพระเจ้า แต่ขอพระเจ้าบอกว่าให้เราทำอะไร แล้วเราแค่เชื่อและทำตาม และเมื่อพระเจ้าบอกให้ทำ ขอให้ลูกมีความเชื่อที่จะไม่สงสัยและยืนหยัดมั่นคง สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพี่น้องชีวิตของเราทุกคนไม่ว่าเราจะทำงานเรียนหนังสือทำการค้าพี่น้อง มันต้องเริ่มต้นจากความเชื่อ การมาหาพระเจ้าเราไม่ได้มาหาความรู้เอเมนไหมพี่น้อง ผมไม่ได้มาหาพระเจ้าเพราะความรู้แต่ผมมาหาพระเจ้าวันแรกเพราะประสบการณ์ที่มีกับพระองค์ ที่พระเจ้าพูดพระวิญญาณพูดในใจและมีประสบการณ์ในการวางมือรักษาโรคแมวมีประสบการณ์อัศจรรย์ต่างๆที่เกิดขึ้น จึงค่อยมาหาความรู้ทีหลัง ประสบการณ์กับพระเจ้าที่รู้ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ และประสบการณ์นี้แหละ มันทำให้เรานั้นมีความเชื่อในพระองค์มากขึ้นและไม่สงสัยในพระองค์ฉะนั้นพระเจ้ายิ่งใหญ่พระองค์ทรงทำสำเร็จ นะครับ